สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปร้านอาหารเปิดใหม่นะคะ ชื่อปัญนิพัฒน์เนาะก็เป็นร้านอาหาร Punnipat Cafe and Restaurant นะคะ อยู่ตรงบริเวณแยกบางคูวัด ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านเรามากนักนะคะ ที่กำลังเห็นอยู่นะถนนเส้นนี้ก็คือบริเวณแยกบางคูวัดนะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะสะพานด้านบนที่เห็นเนี่ยก็คือไปทางถนน 345 เนาะแต่ว่าเราจะรอดใต้สะพานนี้นะคะพอถึงแยกบางคูวัดนะคะ เราก็เลี้ยวกลับรถรู้สึกว่าพอเลี้ยวกลับรถนี่ก็ถึงเลยนะ ใกล้มากๆเลยนะคะอ๋อนี่ค่ะซอยนี้นะบางคูวัดบางบัวทอง6ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าร้านนี้อาหารรสชาติเป็นยังไง ราคาดีหรือเปล่าเนาะ โอ้ยก็ต้องขับระวังนะคะเนี่ย มัน เลนสวนกันไม่ได้ สุดซอยเลยนะคะเข้ามาในซอยนี้อยู่สุดซอยเลยนะคะ แล้วก็เจอแล้วนะคะร้านปัญนิพัฒน์ เลี้ยวเข้าไปเลย ก็ เมนูนะคะเราก็สั่งคอหมูย่างจิ้มแจ่วนะคะ ซึ่งเป็นกับข้าว 80 บาทนะคะ แล้วก็ต้มจืดไข่น้ำนะคะ 100 บาทยำวุ้นเส้นโบราณ 100 บาทนะคะ แล้วก็ข้าวเปล่า 2 จาน แล้วก็สั่งเครื่องดื่มนะ เป็นซาสีโบราณน้ำจรวด 45 บาทนะคะ แล้วก็เอามอคค่าเย็น 65 บาทนะสั่งอาหารกันค่ะอาหารมาครบแล้วนะคะเดี๋ยวโชว์น้ำซาสีจรวดหน่อยค่ะ <laughs>
ลองชิมซานซีจรวด
เป็นไงคะ
รสชาติ เหมือนย้อนหลังไป 30 ปีที่แล้ว ที่เขาฉีดฟองมาจากก้นจรวด
รสชาตินั้นเลย
จะมีกลิ่นไอแบบนั้นเลย
ค่ะ
แบบจรวดเลยอะ
<laughs> ก็อร่อยนะคะใช่ไหม
ซ่า
อีกแก้วหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นมอคค่าค่ะ เป็นมอคค่านะคะ
ๆอืม
เดี๋ยวลองชิมมอคค่ากันหน่อย ตัวมอคค่าเนี่ยมันจะผสมโกโก้ใช่ไหมโกโก้ถือว่าเข้มข้นนะ ใช้ได้ค่ะไม่หวานนะไม่หวานเลยใครที่ไม่ใช่แบบไม่ชอบกินหวานหวานน้อยอะไรเงี้ยนะคะแวะมาทานได้นะกาแฟถือว่าอร่อยดีค่ะ มาดูกับข้าวอย่างแรกเป็นยำวุ้นเส้นโบราณ เฮ้ยหน้าตาแบบที่อยากกินจริงๆนะคืออยากกินแบบยำวุ้นเส้นโบราณแบบนี้ค่ะ ชิมเลยดีกว่า นี่ยำวุ้นเส้นโบราณโบราณจริงๆนะคะวุ้นเส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะคะ อร่อยมากอย่างที่สองนะคะเป็นต้มจืดค่ะต้มจืดไข่น้ำพี่หน่องชิมต้มจืดไข่น้ำซิ
ลองสดน้ำดีกว่า
<laughs> น้ำก่อนนะ
อืมร้อน
<laughs> มีประโยชน์มาก
แต่ ก็ต้มจืดถือว่าอร่อย
กลมกล่อมไหมคะกลมกล่อมนะโอเคเด็กๆทานได้
ใช่ กลมกล่อมใช้ได้เลย
อย่างที่สามค่ะสั่งมาอีกอย่างหนึ่งนะเป็นข้าวหมูย่างจิ้มแจ่วนะคะ ดูแล้วแบบ โอเคเลยนะหน้าตาน่าทานนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราทานข้าวกันหมูย่างจิ้มแจ่วนี่อร่อยเด็ดเนี่ยจะต้องตัวเนื้อหมูแล้วก็น้ำจิ้มนี่แหละนะคะ ทานกันค่ะ ทานกันนะ อร่อย เนื้อหมูนุ่มมากเลย น้ำจิ้มแจ่วก็ หวานเผ็ดกำลังดี
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young,
ไปค่ะเดี๋ยวพาดูด้าน
it is just
นอกของร้านกันนะคะ
as she puts her hand in mine.
พาสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรามาได้หรือเปล่านะคะโดยนั่งบริเวณ outdoor ตรงนี้ เป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ คาเฟ่เพิ่งเปิดใหม่ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยคงจะร่มรื่นกว่านี้นะ เพราะกำลังโตเลยนะคะ เป็นคาเฟ่แบบดูอบอุ่นอบอุ่นอยู่ในบ้านนะคะ น่ารักดี ตรงนี้ต้องเหมาะกับการมานั่งเย็นๆ เพราะว่าร้านเปิดถึง2 ทุ่ม นะสามารถที่จะมานั่ง เล่นได้เลยนะ ถึง2 ทุ่มนะคะ มาทานอาหารได้ราคาอาหารถือว่าไม่แพงนะ เมื่อสักครู่ที่ดูเมนูไปนะคะ ตรงนี้ก็เดินต่อเชื่อมต่อเนื่องกันนะ จนถึงโซนหน้าร้านแบบนี้ แล้วเราก็หมุนตัวเข้าร้าน ร้านก็เล็กๆกระทัดรัดน่ารักดีค่ะ
We're gonna do it all again.
We wanna chase the night, wanna dance to
เราก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบิลนะที่เราชำระมานะคะ ทางร้านเนี่ยตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ เช็คอินที่ร้านเนาะค่ะ ลง Facebook IG หรืออะไรเงี้ยสื่อโซเชียลนะ มีลด 10% ค่ะ เหลือจ่ายไปทั้งหมดนะคะ 391 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเองนะคะ นี่เป็นราคานะคะที่เราจ่ายไปนะ สรุปนะ ถือว่าร้านนี้โอเคนะคะ รสชาติอาหารดี แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ไปมาก็ถือว่า ติดทางเข้าซอยเนาะ ติดถนนใหญ่เข้ามานิดหน่อยนะคะ เพียงแต่ว่าก็จะมีติดตรงที่ว่าบริเวณทางเข้าร้านเนี่ย อาจจะถ้าใครขับรถไม่แข็งเนี่ยมันเป็นเลนเดียวนะคะ ไม่สามารถที่จะเป็น2เลนวิ่งสวนได้เนาะก็อาจจะต้องมีขับหลบกันนิดนึงนะคะ ร้านก็เป็นร้านแบบเล็กๆ น่ารักโฮมเมดนะคะ แล้วก็เป็น pet friendly ด้วยนะ สามารถที่จะเอาน้องหมามานั่งบริเวณ outdoor ด้านนอกได้นะคะ โอเคสำหรับใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าแวะมานะคะ แถวบางคูวัด แวะมาทานอาหารนะคะ แล้วก็ชิมเครื่องดื่มกันอร่อยๆที่นี่เลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปไหนก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.